สวัสดีค่ะมื้อนี้อยู่กับช่องนุชซี่ ชาแนลนะคะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ หลังจากกลับจากพาแม่ยุ้ยไปนวดอยู่ศรีสะเกษมานะคะ คือมื้อนี้ก็เลยกลับมานอนบ้านอ่าแม่เฒ่าพี่น้อง
เฮ้
นอนบ้านแม่เฒ่า
ย
นอนบ้านแม่เฒ่า เพราะว่ามื้ออื่นนุชสิพาแม่เฒ่าไปธุระนะคะอ่าก็เลยเดี๋ยวมานอนพี่อ่านุชโทรลางานบอสแล้วนะคะลางานพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ คือลางานบอสไปแล้วหนึ่งวันนะคะ โทรคุยกับบอสแล้วนะคะบอสก็โอเค say hello นะคะบอสแล้วบ่อยากจักเม็ดพี่น้องคือโอเคเลยบอสตกลง คือเวลานุไปหามันนี่อ่านุก็สิบอกเพิ่นก่อนก็สิแม่พี่น้องเวลางานนุกลับบ้านเด้อจ้าอันนั้นนี่นุสิบอกบอสก่อนนะคะ คือตอนนี้ อ่าก็อยู่เฮือนแม่เฒ่าแล้วนะคะคืออ่าเพิ่นกินข้าวแลงแล้วแล้วล่ะนุจะเพิ่งเพิ่งมาฮอดนะคะ คือตอนนี้เพิ่นกำลัง อันกวาดห้องอยู่ทำความสะอาดห้องหลังจากห้องเพิ่นนี่รกมากมายก่ายกองเลยพี่น้อง
หกอยู่ใส่บ่ได้เอาหยังมาใส่ซ้ำ
อะไร มื้อนี้สิเป็น
สวัสดีค่ะ
คอนเทนต์หยังเธอฮู้บ่
เขาเห็นหยัง
เขาสิไปนั่งคุยกับแม่เธอ
อู้แล้วแหงเว้ามากเว้าอยู่แล้วสิบ่จดจดบ่
ฉันสิรอถามเรา
ตอนนี้เรากำลังเรากำลังเฮ็ดหยังบุเรากำลังเฮ็ดหยังบุ
ฉันฉันจะรอถามเราว่าลูกสาวเราเป็นจั่งใด
เป็นบ้าเด้อสิขายฉันแล้วสิว่าฉันดื้อฉันบ่ฟังความแล้วสิขายฉัน
ก็สิแม่นความแม่ตัวคันถามแม่แม่แล้วตอบแล้วก็สิบอก
แล้วจะไปทำให้หยังมา
แล้วก็สิบอกความจริงเอ้าก็ถามเราแล้วอยากรู้แล้วก็ต้องเว้าความจริงอยู่แล้วแม่น่ะ
สวัสดี
เราเราบ่ขี้ตั๋วอยู่แล้ว เราสิบอกเบิดเลยเรื่องนิสัยลูกสาวเรา
บอแล้วบ่ว่าง
ว่างไปนั่งคุยบ่เห็นบ่เห็นเพิ่นเฮ็ดหยังก็แค่ถามเพิ่นโน่นนี่นั่นซื่อๆ
บ่บ่ว่างก็บ่ว่าง
ว่างเมื่อกี้ฉันถามเราแล้วว่าแม่นแม่นหนูสิถ่ายคลิปนำเด้อแล้วว่าเออถ่ายโลดแล้วว่าสิ
ตอนใด
ฉันถามแล้วแหละจ้าตอนฉันไปนั่งลงหันฉันเอาพัดให้ไปไว้นะ <laughs> บ่รอแล้วผู้ลางคนพี่น้องโอเคนะคะตอนนี้คุณแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังล่ะอยู่ข้างนอกเดี๋ยวเฮาออกไปกันเลยจ้า
ไปเบิ่งนะคะเดี๋ยวแม่เราก็สิเป็นคนบอกเสียงดังๆนิดนึงแล้วก็จวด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 นิดนึงนะพี่น้องคะ
ก็สิคือเธอบ่เร็วๆคือเธอ
แต่แม่ก็สิแม่กับลูกล่ะ หน้าก็สิคือๆกันนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าแม่นี่บ่บ่ยอมรับนะคะว่าลูกหนาคือแม่นะคะเพราะว่าเราเห็นคือพ่อนะคะ ส่วนสมัครนิสัยสิคือพ่อนะคะว่าเป็นคนแบบ
แต่ว่ามื้อนั้นเราถามนุชว่าอันนุชว่าอันอันคือไผว่าซั่นนุชเลยบอกว่า คือแม่เอ้ามีนุชผู้เดียวนี่แหละว่าคือแม่นอกนั้นเขาว่าคือพ่อเบิดว่าซั่นแล้วว่า แล้วเลิศอยู่เด้อคุณแม่
มันมึน มันดื้อพอมัน
<laughs> ระวังสิบ่มื้อนั้นแล้วตอบแล้วตอบมื้อสิโอเคพี่น้องเดี๋ยว
ครับผม
ออกไปหาแม่เฒ่ากันจ้า
หมดเต็มปากข้างนอก
แม่เฒ่าแม่เฒ่า
ว่าไหนแต่ง
บ่ทันแต่งแล้วก็รับฉันเป็นแล้ว
มาแต่งติละ
ให้ขอบ่ล่ะ
มาขอติละ
อื้อแล้วเธอบอกว่าอีกสองปีเธอบอกฉัน
ว่า เธอเธอบอกว่าเธอลดหุ่นก่อน
เออคือฉันสิลดหุ่นก่อน
ถ้าขออยู่เธอลดหุ่นก่อน
จะแม่น โอเคปะล่ะ
คุยหอหันบบุ
บ่ฮอดดอก
อืมน่าจะบ่ฮอดดอก
เขาจะฆ่ากันแม่นอยู่มื้อ
เออแล้วเป็นยังไง
ห่วย
ไปขาให้ก่อน
บ่ได้ฆ่าไผเด้อมื้อนี้บ่ได้เว้าอิหยังจักเม็ด
ว่า สาธุแม่
สาธุแม่โลดแล้ว
เจ้าของนะสาธุแม่
ว่าสิบ่เว้าหลายไปหาแม่เฒ่าก่อนพี่น้อง
ทุกคนเห็นไหมนี่ใคร สวยบ่คือกันบ่ คือกันบ่ อันนี้คือสมัยยังอ๋อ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 นะคะทุกคน
ในของ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออเออต่อ
พี่น้องเบิ่ง
ต่อยามไปเอาเตยห้องนึงเงินส่งหมูให้ได้สี่อัน
เบิ่งเบิ่งพี่น้องสวยบ่
เออแม่เว้านำ
หน้าคือกันบ่อะไร
มันบ่ได้
สวยบ่คนละ
ไปแต่ตรง
เอ้ยมือยังเราไปมืออื่นแม่ว่าดีกล่องนะ ทะแด
สวัสดีจ้า
งคือหมดแต่วะ
เห็นอยู่บ่
เห็น ให้แดงนะ
เห็นดอกไม้
แม่แล้วเฮ็ดดอกไม้อ่า
ทำไมจะไปใส่
ดอกไม้ไปวัด
แบบมือขอภายในความมืดนะคะทุกคนค่ะ
ดอกไม้ไปวัดวันศีลใหญ่ศีลแปดมื้ออื่น
เมื่อไทยกล่องจ้ะ
ขอนไม่เห็นอย่างนะมาดีแน่ได้ยังก็มือนี่นะ ได้ยังมือนี่
ไปจ้า
อันนี้แม่แม่แม่แล้วเฮ็ดดอกไม้เพราะว่าเพิ่นสิไปวัดนะพี่น้องอุ้ยมืดคุณนายเออนี่แจ้งอยู่
อืม มืดอีหลี อ่ะ
นี่พี่น้อง คุณแม่ทำอันเคิ่นเอิ้นอันเอิ้นชื่อหยังก็นูนบ่แม่อยู่อยู่บ้านเอิ้นคันบักเบง
อันเขาเอิดบาสีปากซา
บายซีบ่
บาสีปากซาม
บ่หรือว่าพี่อ่าพี่น้องเพิ่นอาจสิเอิ้นจังซี่แต่ว่าอันยายนุชแล้วเฒ่าแล้วเอิ้นคันคันบักเบงแล้วพาหนูเอิ้นแต่น้อยแม่
ขนมเป็นอีกแบบหนึ่งหนู
เออแต่ว่าบ่รู้คือกันแต่ว่าได้ยินมาประมาณนี้อันนี้ก็บายสีนะคุณแม่เพิ่นสิเฮ็ดไป
ขอมาถึงกล่องให้นะ เอาเร็ว
ไปวัดทุกทุกวันพระนะคะแม่นบ่ค่ะแม่
วันศีลใหญ่
ทุกวันศีลใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง
ถ้าบ่ได้ไปแม่ก็เฮ็ดผักอันพวกอันนั้นไป
อ๋อฝากฝากแม่ออกขึ้นไปจัง
เร็ว
เออ
ซี่แม่นบ่แม่
คันแม่บ่ได้ไปแม่ก็เฮ็ดผักเพิ่นไป
นี่เอาลงไหม
เฮ็ดเฮ็ดทุกทุกอาทิตย์จังซี่แม่นบ่แม่ทุกวันพระทุกศีล
ทุกศีลทุกศีล ทุกจัง
อ๋อคือดี อันนี้แม่แม่นี่มาเฮ็ดจังซี่ไว้ปึ๊บคันว่าอ่าคันติดธุระมื้ออื่นแม่ก็ฝากไป
เออ
บอมือเราจะไปเอง
แต่ว่าคันคันคันว่างแม่ก็ไปเองจังซี่บ่ค่ะแต่ว่ามื้ออื่นนี่เพิ่นบอกว่าได้ยินว่าแม่สิพาไปวัดมื้ออื่น
ไปเอง สิไปเอง
วัดบ้านใด
ไปเองสองมื้อแล้วสองศีลสามศีลแล้วแหละ
วัดบ้านเฮาบอก
แม่สิพาหนูกับตัวเล็ก
เออเออ
อุ้ย
ไปวัด
คนจิบซาบทิว
สิไปวัดบ่เคยมาวัดบ้านบ้านบ้านตัวเล็กนะคะ
ไปเบิ่งในมันเป็นแนวเดิ
คือ จะไปพรุ่งนี้นะคะเพราะว่าคุณแม่จะพาไปนะสิเขาวัดก็สิบ่ฮ้อนไปดอกพี่น้องบ่เป็นหยังได้ดิ <laughs> เขาวัดหลวงอยู่บัดนี้ฮ้อนนะ
อุ้ย
เธอ
อหย่างอ่ะ
เธอฉันเขาวัดหลวงบ่เนี่ย
บรู้สึกว่าได้เขาวัดโดนแล้ว
คือสิบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะเขาวัดทำบุญนะคะ
อะดอก
ทุกวันพระนะคะอันนี้ดอกไม้แม่นี่เอามาได้ใส่ค่ะคือเก็บอยู่
แม่ไปซื้อตัวนี้แม่ไปซื้อเอา
อ๋อ
พี่เสืออยู่ไหน
บัดนี้ ซื้อน้ำพญานิด
อืม
ราคาจะเท่าไหร่
แล้วก็ ไปหาเก็บน้ำหมูนี้น้ำเนมาใส่เก็บน้ำ
อ๋อ รุ่นว่าแม่ไป
คือบ่ปลูกเอาอ๋อ
ขั้นไปเฮ็ดขั้นไปทำบุทำบุญนั่นขออันนั้นใส่เพิ่นก็ให้อยู่
อืม
คันเอาเฮ็ดไปขายเดี๋ยวเราก็ต้องซื้อ
อ๋อ แม่นอยู่แม่คิดว่างามเนาะเขาเขาเขาว่างามได้บ่นี่
เอองาม
เขา
แต่ป่าป่าเฮ็ดอยู่นิคมน่ะเพิ่นขายคู่ละห้าสิบบาท
อ๋ออันนี้แม่เฮ็ดไปทำบุญ
อันนี้ฮัดน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
ทุกวันศีลนะคะ
อันแม่ฮัดน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
เดือดตัวละ เธอเธอเธอเป็นบ่เอา
เออเราแหงบ่เคยเห็นจักเสีย
ฮะ
เธอเป็นบ่
ฉันเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าฉันหอยมาลายงาม
บ่เคยเห็นอันนี้บ่เชื่อ
เพราะว่าฉันเรียนมา ฉันหอยมาลายงาม
ก็สร้างฉันบ่เคยเห็นแหม
แบบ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 อีกสิบ อีกอันขั้นขั้นสิบเก๋านะโต
อหย่าง อหย่าง
มันเป็น อืมเขาเอิ้น เอิ้นยังเนาะผ่าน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 
เธอต้องห้อยฉันเบิ่งเด้
ผ่านกับบ่ผ่านแน่
เขาเอิ้นผ่าน
เธอ
อหย่าง
เธอต้องเอ้ยเธอต้องห้อยให้ฉันเบิ่งมื้อหน้าเธออย่าเธอห้อยเป็น
เอ้ยงามกระดอต้องรอชมโลด
เป็นบ่น้อ
แม่ใหม่แม่เรื่อนคือหยังนี่
บ่เชื่อเลยล่ะ
ขี่คุยอหยังอะ
บ่ บ่แม่บ่แม่แล้วกลัวแขนลูกแขนแล้วอันนั้นแขนลูกสาวเรา
ไปเอาให้แม่
ไม่บอกผู้ชายจะคุมตัวไปเอา
ไว้
ผู้ชายเขาเป็นไม่ยิงมาใส่ค่อยหยัง
มีหญิงเก็บลงมาอีก
เพิ่นก็อันแม่สิให้ตัวเล็กไปเอาอัน
เออไม่ยิงตัวเดียวทำไมผู้ชายไปเอาไปตอง
ใบเตยบ่แม่คือใบหยังเกาะ
นี่นี่ไปเตยมาใส่ต้นนี้ต้นนี้บ่ทันละได้
เอาใบเตยมาใส่นะคะ
นี่นางเฮือนเลยชมพู นางเฮือนชมพู
มีก็สิมี ดอกบ้านเอิ้นดอกดอกสามปีบ่วะ
บ้านไม่รู้
ดอกสามปีบ่เหี่ยว
ดอกสามปี
โรย
แล้วก็มีดอกดาวเรืองนะคะแล้วก็ดอก
ซุมือนี่ คือเดียวนี่มัน คือเดียวนี่มันเป็นโรคโควิดเนาะ
อืม
ประเทศไทยเฮานี่มันก็เป็นโศกเศร้าเหงาง่วมจังว่าแม่น่ะคิดอยากเฮ็ดดอกไม้ไปวัด บ่เคยไปจักเทื่อบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแต่เกิดมา
เอออันนี้อีหลี
อีหลี
ก็เลยได้เฮ็ดบ่แม่
ก็เลยคิดโศกเศร้าง่วมเหงาในมันบ้านเมืองมันโศกเศร้าง่วมเหงาบ่จักแนวเฮ็ดเลยเฮ็ดดอกไม้นี่
เออ
ใส่แต่ดอกดาวเรือง
ก็ดีเด้อล่ะแม่
จังใดก็ว่าในประเทศไทยเฮานี่ก็ให้มันเจริญรุ่งเรืองคือดอกไม้
ทำบุญนำ
คือดอกดาวเรืองนี่
เจ้าคือบ่ปลูกเอาจะมักเห็ดเจ้า
เลิศเด้อพี่น้อง
ผู้มึงบ่เห็น
บ่แม่นดอก
บ่เห็นแม่พอมึงปลูกอยู่ดงพุ
เบิ่งแพ้กล้องไปเพิ่นเถียงกันแล้ว
บ่แม่นดอก เจ้าเท่า
ให้มันเจริญ
เอ้า
เสือคนนี้เจ้าเท่าตะกี้เจ้าบ้านนี่เจ้าบ่ไปวัดจักเที่ย
รุ่งเรือง
คู่มือนี่เจ้าเท่าเหรอเสือคนนี้เจ้าก็เลย
บะ
เอาเวียกแม่แล้วก็มีแล้วไปหดให้หดสวนเรา
เห็นเจ้าไปวัด
ก็ต้องเป็นธรรมดานะคะ
นี่ฉันคอคือเอ่ยฉันอยู่นี่อ๋อมึงคือเสือโกยแบบอีเมียเท่า
อันนี้ไปได้จักเทื่ออหย่างนี้ก็บ่รู้ได้นี่บ่ไปจักเทื่อนุรานี่
มึงเสืออยู่ว่าอีเมียเท่าเราก็เลยมาเห็นดอกไม้ไปวัด
แต่ขนาดไปส่งแม่ไปได้กันยังเป็นนุ่นไปส่งเลยลางเทื่อขี่มอไซค์ไปส่งแม่เคยไปส่งแม่ไปหน้าอยู่เทื่อหนึ่ง
นั่น
เพราะว่าลูกสาวเราบ่ลุก
อ้อม กูหาเฮ็ดดอกไม้บัดอีออมอีอีต่อแต่งงานกูสิเฮ็ดเก๋าสันกูให้มัน
มื้อนั้น <laughs>
กูเสียวเผื่อพลังละ
โอ้ยแม่แล้วอย่าหาเฮ็ด
อยากให้รู้ กูอยากให้รู้สาวกูแต่งงานกูสิเฮ็ดเก๋าสันพุ่นบัดนี้
พอดีเป็นแม่อีกสองปีพอดี
เอ้ยอีกโดนอยู่กุละ อีกโดนอยู่
อืมอีกโดนอยู่ลูกสาวเพิ่นว่า
เอามึงอย่าหัวจิละ
โอเคค่ะพี่น้อง
เคนภาคเงินมาสองพันไปเอาในเด้อมือ
อันนี้แม่เพิ่นจะเฮ็ดอ่าพานบายศรีนะคะ ไปไปไปทำบุญนะคะวันศีลวันพระนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะมื้อนี้จะ อ่ามาหาคุณแม่นะคะมื้ออื่นสิพาเพิ่น
ไปเข้าห้องน้ำคุณชูใส่ระบอกไว้เข้าห้องน้ำเลย
ไปเฮ็ดธุระนะคะมื้ออื่นนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ
นั่น
อันนี้มานั่งเว้ากับเพิ่นนะมานั่งเว้ากับแม่นะคะเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวหนูสิถ่ายคลิปใหม่
นั่นเนาะเนาะอมเนาะเอ้ยอีหลี อีหลี
โอ้
นะคะ
ย
เลิศ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับแม่แม่เราไปแล้วก็จะบอกแล้วว่า
เราปวดเหี่ยว
กดไลค์กดแชร์เด้อรู้เสียแล้วบอกแล้วไปก่อนแล้ว
แล้วบอกบ่เป็น
โอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะฮักหน่อยๆแต่ฮักโดดๆนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็ก
พี่น้องโอเคนะ
เอาแม่มาบอกกันไหลข่าวเดียวนึงนะ
มา บอก บอกบอกก็ไปถามสียิ่งเก่งหน่อยๆได้พี่น้องเอาอย่างเธอก็สิอยู่ฉันแห้งแท้
เอาโบช่วยไปนี่ตอนเห็นเราบอกแต่เราเราบอกบ่เป็นนั่นน่ะ
แม่แล้วยังเขาไปได้บ้านแล้วนะคะ
ภาษาลาว
โอเคค่ะโอเคฮักหน่อยๆได้ฮักโดดๆด้วยค่ะพี่น้องโอเค
ภาษา ลาววรรณคำ
ขอบคุณและสวัสดีค่ะสำหรับแม่อุ้ยย่างย่างแม่
แล้วเราบอก
แม่บอกรู้
สวัสดีจ้า
แม่แม่แล้วบอกฝากกด
กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ
นี่ เอาเอา
<laughs> เราได้อยู่เราได้อยู่
มึงได้ยินเยอะ
เป็นอยู่บ่
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ต่อต่อกูว่าเป็นอยู่บ่ออม
แม่แม่แม่บอกอีกรอบนึงแม่
กดไลค์กดแชร์ให้ตัวเล็กด้วยนะคะ
<laughs> โอเคค่ะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว